พ่อค้า แม่ค้า TikTok Shop ต้องดูคลิปนี้ อยากรู้ไหมคะว่าช่วงนี้อะไรกำลังขายดี และอะไรกำลังเป็นที่ต้องการอยู่ เคอรี่อัปเดตวันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตกันค่ะ ข้อมูลนี้มาจาก TikTok โดยตรงเลยสำหรับสินค้าขายดีในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นหมวดของกินก็คงหนีไม่พ้นผักอบกรอบค่ะ เพราะว่าทั้งอร่อยกินง่ายแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย แถมช่วงนี้อากาศร้อนๆใช่ไหมคะ พัดลมห้อยคอเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ขายดีเช่นกัน ส่วนอีกไอเทมที่ฮอตฮิตแบบหนีไม่พ้นเลยก็คือทิชชู่ยกแพ็คขายถูกมากแล้วก็ขายดีจนงงเลยค่ะ และอันสุดท้ายก็คือหน้ากากอนามัยที่ยังเป็นหนึ่งในไอเทมที่ขายดีตลอดกาล ส่วนไอเทมที่มีคนค้นหาเยอะที่สุดในช่วงนี้นะคะ มีทั้งแก้วเก็บความเย็นแล้วก็เซ็ตชุดสูทของผู้หญิง เป็นเพราะว่าช่วงนี้คนเริ่มกลับเข้าออฟฟิศกันแล้วเนาะ แล้วก็มีในหมวดของโทรศัพท์มือถือแล้วก็น้ำหอมค่ะยังเป็นที่ต้องการแบบนี้ถ้ารีบหามาขายในรับรองว่าขายดีแน่นอน และไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าอะไร ก็มาส่งกับเคอรี่ได้หมดเลยค่ะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดตาม TikTok ของเคอรี่ด้วยค่ะ